สวัสดีครับนักเรียนนะวันนี้พบกับครูภานุวัฒน์นะครับ ในรายวิชาดนตรีนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับผม วันนี้คุณครูภานุวัฒน์นะครับ จะมาสอนเรื่องนะครับ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองภาคกลางนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับผมก็คือบทเพลงและก็ดนตรีท้องถิ่นนะครับผมอ่าตัวชี้วัดนะครับที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับผมก็คือนักเรียนเนี่ยบอกความสัมพันธ์นะครับของเสียงร้องนะครับ เสียงเครื่องดนตรีนะครับ ในเพลงท้องถิ่นได้นะครับ โดยใช้คำง่ายๆนะครับผม ผังสาระการเรียนรู้นะครับผมอ่า จากที่เราได้เรียนมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมในเรื่องของเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของภาคเหนือนะครับ ในสีเขียวเข้มนะครับผมอ่า ไปแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอ่าเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางนะครับผมในสีเขียวอ่อนนะครับผม เรามาดูนะครับว่าเพลงพื้นเมืองนะฮะและดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางนี่มีที่มายังไงนะครับผมอ่า ส่วนใหญ่นะครับคนภาคกลางนะฮะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับผมจึงมีบทเพลงนะฮะที่ใช้ร้องเล่นกันนะครับผมเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับอ่าแล้วก็ถ่ายทอด วิถีชีวิตนะครับของคนในภาคกลางออกมานะครับ เป็นบทเพลงต่างๆนะครับผม ที่มีทั้งกิจกรรมที่รักความสนุกสนานนะครับผมบางบทเพลงนี่ มีการขับร้องโดยไม่มีเครื่องดนตรีนะครับผม คราวนี้เรามาดูลักษณะนะฮะของเพลงร้องนะฮะ และเพลงพื้นเมืองของภาคกลางกันนะครับอ่าอันแรกนะครับอ่าสีอ่าแดงนะครับผมอ่าก็คือลำตัดนะครับผมลำตัดนะฮะจะเป็นเพลงที่เล่นตามงานหรือเทศกาลทั่วไปนะครับผมเป็นการร้องโต้ตอบกันนะครับผมให้เข้ากับงานนั้นๆนะครับผม ต่อไปคือเพลงเกี่ยวข้าวนะครับผมเป็นเพลงที่ใช้ร้องนะฮะเพื่อความสนุกสนานนะฮะ บางแห่งเรียกว่าเพลงกล่ำนะครับผมชื่อเพลงว่าเพลงเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็น่าจะ พอเข้าใจนะครับเวลา เขาร้องในช่วงเวลาไหนอ่าเช่นเวลาเกี่ยวข้าวนั่นเองครับผม เรียกว่าฤดูการเกี่ยวข้าวจะอยู่ในช่วงฤดูกาลประมาณอ่าเดือน อ่าพฤศจิกาธันวามกราประมาณนั้นนะครับผมเวลาที่ข้าวสุกแล้วนะครับอ่าชาวเกษตรกรรมนะก็จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวนะครับผมโดยมีเคียวเกี่ยวข้าวนะครับอ่าเคียวเนาะบางคนอาจจะเคยเห็นนะเป็นเคียวโค้งๆนะครับ ใช้เกี่ยวข้าวนะครับผมแล้วก็เวลาเกี่ยวข้าวนี้ฮะ ต้องเกี่ยวเวลากลางวันเนาะจะได้มองเห็นนะบางคนก็เกี่ยวกลางคืนนะแต่เวลาเกี่ยวข้าวนี่โอ้ นักเรียนลองคิดสภาพดูนะครับว่าเวลากลางวันนี่จะร้อนขนาดไหนนะครับผมเวลาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะเขาก็จะมาร้องเพลงพวกนี้นะครับอ่า เพลงเกี่ยวข้าวบ้างนะเพื่อเป็นการผ่อนคลายกันนะครับผมจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะนะฮะเครื่องดนตรีนะครับและเสียงของเครื่องดนตรีนะครับที่ใช้ในบทเพลงของภาคเหนือกันนะครับผมอ่าตัวอย่างชิ้นแรกนะครับก็คือระนาดเอกนะครับผมระนาดเอกนี่นอกจากจะมีระนาดเอกแล้วยังมีระนาดทุ้มอีกนะครับผมอ่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะแต่จะมีเสียงที่อ่า เขาเรียกอะไรเสียงที่ต่ำกว่าระนาดเอกนะครับผมแต่วันนี้นะครูได้ยกตัวอย่างแค่ระนาดเอกนะครับผม ระนาดเอกเนี่ยฮะจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับผมอ่าสังเกตไหมจะมีไม้ด้วยสองอันนะครับวางบนระนาดนะครับผม ระนาดเอกนะมีวิวัฒนาการนะครับมาจากกลับนะครับผมกลับจะเป็นไม้สองท่อนฮะเอามาตีนะครับรู้สึกว่าครูเคยสอนไปแล้วนะครับผมอ่า เป็น ระนาดเนี่ยฮะจะเป็น เครื่องดนตรีที่มีเสียงค่อนข้างแหลมสูงนะครับผมอ่ามีเสียงสูงนะฮะแล้วก็เสียงไพเราะน่าฟังมากนะครับผม อ่าลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงของระนาดเอกนะครับผมอ่าเป็นตัวอย่างที่ให้นักเรียนได้ฟังบางคนอาจจะเคยได้ยินกันแล้วนะครับผมเพราะที่โรงเรียนของเรานะฮะก็มีระนาดเอกเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ห้องดนตรีไทยนะครับ ไปดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ่าลักษณะเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะฮะ จะเป็น อ่า เครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับผมอ่า บางคนอาจจะเคยเอ๊ะผมก็เคยเห็นแล้วหนูเคยเห็นแล้วอ่าใช่ครับผมอ่าเป็นขลุ่ยนั่นเองนะครับหรือ เรียกว่าขลุ่ยเพียงออนะครับผมอ่าขลุ่ยเพียงออนี้ฮะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับผมใช้นิ้วมือนะฮะในการปิดรูนะฮะเพื่อให้เกิดระดับเสียงต่างๆนะครับเป็นโน้ตเพลงนะฮะ มีเสียงกลางนะฮะคือเสียงจะไม่ค่อยสูงมากหรือต่ำมากจนเกินไปนะครับผมอ่ามีเสียงไพเราะเช่นกันนะครับผมอ่าลองมาฟังตัวอย่างเลยนะครับผม ครับ อันนี้จะเป็นเสียงของขลุ่ยเพียงออนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับผม มีชื่อว่าซออูนะครับผม ที่ครูเคยสอนไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับประเภทเครื่องดนตรีของทางภาคเหนือนะครับ อาจจะมี ลักษณะคล้ายๆซออูก็คือสล้อนะครับผมที่ได้สอนไปนะครับสล้อกับซออูจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับ เสียงก็มีเสียงที่คล้ายคลึงกันนะครับผม ซออูนะฮะจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับ มีอยู่ สองสายนะฮะหรือสองเสียงนั่นเองฮะจะมีเสียงทุ้มและนุ่มนวลน่าฟังนะครับผมไพเราะเช่นเดียวกันนะครับผมอ่านักเรียนลองมาฟังเสียงกันดูนะครับผม ครับ อันนี้จะเป็นเสียงของซอโอนะครับผม ต่อไปนะครับอ่าจะเป็น อ่าเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับผมอ่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดแล้วนะครับผมมีชื่อว่าจะเข้นะครับผม เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะฮะที่บรรเลงโดยการใช้ อ่าไม้ดีดนะครับที่มีลักษณะของไม้ที่เป็นไม้กลมๆปลายแหลมๆนะครับคล้ายๆปากกาครับแต่ไม่ยาวมากนะครับผมและจะมีเชือกแล้วก็ผูกติดกับนิ้วมือของเรานะครับผม แล้วก็ดีดไปที่สายนะครับ อ่า จะมีเสียงกังวานไพเราะนุ่มนวลเหมือนกันครับ แล้วแล้วก็จะมีเสียงที่แหลมนิดนึงนะครับผมอ่าลองไปฟัง กันนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสียงของจะเข้นะครับผมอ่า เป็นยังไงบ้างครับอ่าจากที่นักเรียนได้เรียนอ่ามาทั้งหมดนี้นะครับในเรื่องของบทเพลงแล้วก็ดนตรีของทางภาคกลางของเรานะครับผม อ่า ก็จากที่เรียนจบลงแล้วนะครับผมคุณครูก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนได้ไปทำที่บ้านนะครับก็คือเป็นการบ้านนะครับอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีอยู่สองข้อนะครับผมอ่าโดยให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับผม โดยในคำสั่งนะครับผมอ่าโดยคุณครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับตอบคำถามต่อไปนี้นะครับผมมีอยู่สองข้อนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับ ขลุ่ยเพียงออเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทใดนะครับผมอ่าคุณครูได้สอนมาแล้วนะครับผมในอ่าสไลด์เมื่อกี้นะครับผมอ่าขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องดนตรีประเภทใดนะครับก็เขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำว่าตอบลงไปนะครับว่าตอบว่าขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องดนตรีประเภทจุดๆๆๆนะฮะเครื่องดนตรีที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับมีอยู่สี่ประเภทนะครับที่ครูยกมามีดีดสีตีเป่านะครับผมก็ลองไปดู กลับไปดูได้นะครับสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนนะสามารถกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการทบทวนนะครับ สองนะครับเครื่องดนตรี ที่มีวิวัฒนาการมาจากกลับนะครับอ่าเครื่องดนตรีที่มีวิวัฒนาการมาจากกรับนะฮะ คือเครื่องดนตรีอะไรนะครับผมอ่านักเรียนบางคนน่าจะตอบไปแล้วโอ้ ผมรู้แล้วนะหนูรู้แล้ว ใครรู้แล้วก็เขียนคำตอบลงได้เลยนะครับผมในสมุดนะครับ หรือใครจำไม่ได้ก็เหมือนที่ครูบอกนะครับ สามารถกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ การบ้านนะเขียนลงในสมุดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เขียนเสร็จขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่อย่าลืมนะครับ เลขที่ก็ต้องเขียนทุกครั้งนะครับ แล้วก็เขียนวันที่เท่าไหร่นะครับ ว่าส่งงานที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อคุณครูจะได้เข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนได้ถูกต้องนะครับผม วันนี้นะครับคุณครูภานุวัฒน์นะครับ ก็ได้สอนในเรื่องของบทเพลงแล้วก็ดนตรีพื้นเมืองของภาคกลางจบลงแล้วนะครับผมไว้พบกันใหม่นะฮะในชั่วโมงหน้าครับหรือคลิปหน้านะฮะจะเป็นเรื่องของบทเพลงแล้วก็ดนตรีพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือภาคอีสานนั่นเองนะครับผมไว้พบกันใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้คุณครูภานุวัฒน์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ